สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้นะคะ b bow มี ไม้ ที่เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าต้นแก้มขาวนะคะ หรือว่าหลายๆที่ก็อาจจะเรียกต่างกันไปนะคะ เช่นกำเบ้อขาว หรือดอกผีเสื้อ หรือดอกรางแก้ม ดอกหญ้าป่า หรือว่าใบต่างดอกนะคะ ต้นนี้เนี่ยเป็นไม้ เลื้อยกึ่ง เขาเรียกอะไรไม้พุ่มนะ กึ่งเลื้อยนะคะ เพราะว่าถ้าไว้ยาวๆมันก็จะเป็นเถา อันนี้ก็ต้นหนึ่ง ต้นที่กำลังเป็นพุ่มยังไม่เป็นเถานะคะ ถ้าปล่อยยาวๆจะเป็นเถาเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะใบเดี่ยวนะคะ ปลายใบแหลมแบบนี้เลยค่ะ ตรง ระหว่างก้านเนี่ยค่ะ จะมีหูใบ ชัดเจนนะคะ แยกออกมา ส่วนดอกนะ ดอกนี่จะเป็นที่ปลายนะ ปลายกิ่ง จะมีช่อดอกฝอยคล้ายๆดอกเข็มอะค่ะ แต่ว่าดอกเขาในเวลาบานก็จะมี ลักษณะเนี่ยสีเหลืองอมส้มนะคะ ที่โคนของช่อดอกก็จะติดกันเป็นหลอดๆนะคะ คล้ายๆกับดอกเข็มค่ะ ส่วนไออันสีขาวนี่หลายๆคนก็คิดว่ามันเป็นดอกตัวนี้เป็นกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงของช่อดอกนะก็จะมีหนึ่งกลีบเป็นลักษณะสีขาวนะคะ ก็เล็กใหญ่ก็ต่างกันไปนะคะ แต่ว่า ก็อยู่ประมาณ 3-5 เซนแหละค่ะ ตอนนี้ก็ยังผลก็ยังออกไม่ชัดนะคะ จะมีผลเนี่ยเป็นรูปทรงรีรูปไข่นะคะ ด้านในจะมีเมล็ดเยอะอยู่ ใช้เมล็ดขยายพันธุ์ได้ค่ะ นี่ก็จะมีช่อนึงก็หลายสิบอะ10 ลูก 20 ลูกได้นะคะ ผลของเขา ต้นนี้ก็จัดเป็นสมุนไพร นะคะ เพราะมีสรรพคุณในการ รักษานะคะ ส่วนมากก็จะนำพวกเปลือก เนื้อไม้หรือเง่าเนี่ยนะ เขาบอกว่าเป็น ทำเป็นอะไร ยาขับนิ่วนะคะ ส่วนรากก็ใช้แก้ปวดฟัน เถาก็แก้ ทับโรคทับฤดูนะคะ ส่วนลำต้นก็ใช้เป็นแก้ริดสีดวงนะคะ นี่อ้างอิงจากอินเทอร์เน็ตนะคะ สรรพคุณก็เพื่อนๆลองไป search ดูกันอีกทีค่ะ อันนี้ก็เอาต้นมาให้ดูให้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ กลีบเลี้ยงเนี่ย เหมือนดอกเลยค่ะ แก้มขาว ขาวมาก ขาวจั๊วเลย ใช้เมล็ดในการขยายพันธุ์ก็ได้นะคะ แต่ b bow จะขุด หน่อเล็กๆอ่ะ ลงหลุมจะแตกเร็วนะคะ ปลูกในดินร่วนนะคะ แดดได้อยู่นะคะนี้ อันนี้ก็ขึ้นกลางแดดนะคะ ขึ้นเอง ตัวนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ นี่ก็เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ใครสนใจก็หาปลูกได้นะคะ นี้ปลูกไว้ก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับก็โอเคเลยค่ะ แปลกดีสวยดีนะคะ แก้มขาวค่ะ ถ้าในป่าน่าจะมีต้นใหญ่ๆเยอะอยู่นะ อันนี้มันขึ้นอยู่ข้างทาง b bow ก็มาถ่ายเพื่อนๆได้ดูค่ะ สีดอกเขาก็สวยนะคะ ตัดกับกลีบเลี้ยงสีขาวเนี่ย จัดว่าโอ้แปลกดีเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แก้มขาวจ้า